สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน <laughs> วันนี้ปณิตาพาเที่ยวนะคะ ก็ มาอัปเดตนิดนึงว่ารถที่ใช้อยู่เนี่ย ก็จอดนานไปหน่อยนะคะ จอดจนแบตหมดเลยนะคะคราวนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาแบตมาเปลี่ยนนะคะ ซึ่งถ้ารถ Forza สามร้อย เนี่ย ถ้าแบตหมดนะก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ สตาร์ทไม่ได้ บิดลูกบิดไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องล็อก ต้องล็อกตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ โดยที่ มันคือ มันคือด้านนี้นะคะ นะคะ เราก็ล็อกด้านข้างออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ใช้ กุญแจไม้ไอติมนะคะ ให้ดูชัดๆจะเป็นร่อง เป็นร่องตรงนี้ให้ไม้ไอติม ให้ไอติมงัด เสร็จแล้วพองัดเสร็จก็จะเปิดล็อกด้านข้าง ก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็นหัวแฉกนะคะ สามอัน เอาไขออกมาค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกที ก็หลังจากที่ไขนะคะ น็อตมันจะมีจุดตรงนี้ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สามนะคะ พอเราไขสามจุดนี้นะคะ พอไขสามจุดนี้นะคะ ออกแล้วเนี่ย ก็จะดึงฝาตัวนี้ออกมา พอดึงฝาตัวนี้ออกมาจะเห็นว่าถ้าเป็น Forza สามร้อย นะคะ มันจะมีสาย สายตรงเนี้ยสำคัญอย่าทำหายนะคะ เอาไว้ดึงแบตออก เดี๋ยว เดี๋ยวอ้อจะถอดขั้วแบตด้านบวกตรงนี้ออก กับขั้วแบตด้านลบนี่ออก แล้วเปลี่ยนแบตเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อให้สตาร์ทติดค่ะ แล้วมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะคะ โดยใช้เนี่ยค่ะ หลังจากที่ เราใช้บล็อก บล็อกหกเหลี่ยมนะคะ สิบ ขนาดไซส์สิบ สิบมิลนะคะ หมุนตรงหัวนี้ออกมา นี่ตรงนี้หัวตอนแรกมันติดแบบนี้ เราก็หมุนมันออกมานะคะ โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เป็นบล็อก เป็นบล็อกสิบมิลนะคะ หมุนออกมา หรือถ้าใครไม่มีบล็อกก็ใช้เป็นหกแฉก สี่แฉกตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือน เหมือนสกรูสี่แฉกตรงนี้ก็ได้ ซึ่งพอเราถอดออกมาแล้วค่ะ เราก็จะดึง ดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้นะคะ ดึง ดึงออกมา ก็เดี๋ยวถัดไปเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนแบตลูกใหม่กัน ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนขั้วแบตนะคะ โดยใช้ตรงนี้ใช้บล็อกหกเหลี่ยมสิบมิลนะคะ สองด้านขั้วบวกลบ ขัดเข้าไปแล้วนะคะ ก็สวิตช์ก็สามารถปิดได้ปกติ ตรงนี้ค่ะ ก็ระวังนิดนึงสำหรับ Forza สามร้อยนะคะ ก็จะแนะเทคนิคนิดนึงหลังจากที่ได้ลองทำนะคะ ก็ เอออันแรก ค่ะ อันนี้ใช้บล็อกจะดีมาก เพราะว่าหัวมันจะไม่แตก แต่ถ้าครั้งแรกที่ทำอะ ใช้ ใช้หัวเหลี่ยมๆแบบนี้ เหมือนเป็นสี่แฉกอะขัน คราวนี้มันมีผลทำให้ หัว หัวขั้วของแบตตรงนี้ถ้าขันขันแน่นมากๆอะ มันจะ มันจะสึก แล้วมันก็จะขันออกยาก แต่ถ้าใช้บล็อกอะมันจะทุ่นแรงได้ด้วยอะค่ะ ก็หาซื้อได้ตาม Lazada ไม่ยาก โดยที่แบตเตอรี่อันนี้ก็เป็นตัวที่มาเปลี่ยนนะคะ จะเป็นตัว อาร์ อาร์ นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ใส่มาก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ของ โอ้ จี เอส แบตเตอรี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากผู้หญิงก็ทำได้ค่ะอ้อลองซื้ออุปกรณ์มา ก็ลองติดดูก็โอเคอยู่ค่ะ ซื้อบล็อกตัวนี้ ซื้อใน Lazada นะคะ ไม่กี่บาท สามารถ ขับรถได้ทั้งคัน โอเคค่ะ เราก็ไขปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เทสกระจกไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้ปกติ เพราะว่าเราเพิ่งชาร์จแบตมาเต็มๆเลยค่ะ อันนี้กระจกไฟฟ้านะคะ เออหุบลง ปืดหุบออก อ่า แทรกได้นะคะ นอกจากกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็มีไฟสปอตไลท์ก็ทำงาน อ่า ไฟสปอตไลท์ยังไม่ได้เปิดนะคะ เปิดไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไลท์ก็ทำงานปกตินะคะ ทั้งสองข้างดูจากแสงที่กระทบกำแพงก็น่าจะทราบ นอกจากไฟสปอตไลท์แล้วยังมีแตรเบนซ์ด้วย อันนี้นะคะ ก็โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Forza สามร้อยของเรา จอดนานไปหน่อยโควิดนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวเลย แบตหมดจนได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ